สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักของครู วันนี้ครูจะสอนปั้นขนมลูกชุบมงคลค่ะ เป็นฝอยทอง ทองหยิบ ทองหยอด และเม็ดขนุนค่ะ ส่วนผสมมาดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่การตวงถั่วทองหรือถั่วเขียวเลาะเปลือกนี้นะคะ 110 กรัมค่ะ จากนั้นนำไปล้างน้ำให้สะอาดสัก 3 น้ำ 4 น้ำนะคะ แล้วจึงแช่ถั่วไว้อย่างน้อย 3-6 ชั่วโมงค่ะ หรือจะแช่ค้างคืนก็ได้นะคะ แล้วนำมาล้างให้สะอาดอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่เราจะนำถั่วไปนึ่งนะคะ การนึ่งถั่วเราจะใช้ไฟกลางค่ะ พอเรานึ่งถั่วไปประมาณ 20 นาทีนะคะ ถั่วก็จะเริ่มสุกแล้วนะคะ เมื่อถั่วเริ่มสุกแล้ว เราก็จะต้องดูว่าถั่วนั้นสุกทั่วทุกเม็ดหรือไม่ เราจะค่อยๆเปิด ผ้าออกมานะคะ แล้วนำถั่วออกมาค่ะ แล้วเราก็ใช้มือของเรานะคะ หยิบถั่วขึ้นมาบี้ดูค่ะ ถ้าถั่วแตกแสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ ถั่วจะมีปริมาณอยู่ที่ 220 กรัม ครูใช้น้ำตาล 120 กรัมไม่หวานเกินไปนะคะ และใช้แป้งมัน 1 ช้อนชาค่ะ เพื่อช่วยในการปั้นให้เขาติดกันค่ะ แล้วครูก็ใช้เกลือค่ะ 1/4 ช้อนชานะคะ น้ำกะทิหัวหางรวมกัน ครูใช้อยู่ที่ 1 ถ้วยตวงค่ะ เรานำทุกอย่างนะคะ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลยค่ะ ใส่ถั่วนะคะ 220 กรัม น้ำตาลทราย 120 กรัม ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ แล้วก็แป้งมัน 1 ช้อนชา เกลือ 1/4 ช้อนชา และตามด้วยกะทิ 1 ถ้วยค่ะ จากนั้นนะคะก็ลงมือปั่นจนเนียนแล้วก็เทใส่กระทะเพื่อเตรียมไว้สำหรับการกวนนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนทำการกวนไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆคนกวนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ จะได้สุกง่ายค่ะ เมื่อเรากวนไปสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะข้น พอเขาข้นนะคะ แล้วก็เหนียวขึ้นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ดูให้เขาแห้งหน่อย แล้วใช้นิ้วแตะดู ถ้าไม่ติดมือ ไม่ติดนิ้วเรา แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะนำถั่วที่เรากวนออกมากระจายกระจายออกค่ะ เป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้ทั่วถึงนะคะ จากนั้นเราก็นำมาผสมสีนะคะ ผสมสี จะใส่สีเหลืองลงไปอย่างเดียวก็ได้ เหลืองมะนาวนะคะ หรือจะเหลืองผสมชมพูนิดหน่อยก็ได้ จะได้กลายเป็นอมส้มแบบไข่เป็ดนะคะ แล้วเราก็จะนำไป อบควันเทียนค่ะ ครูใช้เทียนอบของโครงการอนุรักษ์ขนมไทยนะคะ ทำการอบไปให้หอมเลยค่ะ แล้วเราก็นำออกมากระจายกระจายดูนะคะ ว่าเราจะแบ่งทำฝอยทอง ทองหยิบ ทองหยอด เม็ดขนุนได้ปริมาณละเท่าไหร่นะคะ เราก็จัดการแบ่งสัดส่วนออกมาเพื่อเตรียมลงมือทำขนมที่เราจะปั้นได้เลยค่ะ ครูขอให้ใช้ช้อนชานะคะ หรือน้ำหนักอยู่ที่ 5 กรัมต่อ 1 ชิ้นค่ะ เราก็เตรียมช้อนชาไว้ได้เลยนะคะ 1 ช้อนชา หรือ 5 กรัมต่อ 1 ชิ้นค่ะ เราจะมาลงมือปั้นขนมมงคลกันเลยนะคะ เป็นลูกชุบทองหยอดค่ะ นักเรียนก็ตวงมานะคะ ครูให้ใช้ช้อนชาใช่ไหม เราก็ตวงมาค่ะ ตวงถั่วมานะคะ ประมาณนี่ค่ะ 1 ช้อนชาหรือ 5 กรัมก็ได้นะคะ แล้วเราก็กดออกมาจากนั้นนะคะ นักเรียนก็ ปั้นคลึงค่ะ ให้มีลักษณะเป็นลูกกลมๆค่ะ เนียนๆนะคะ กดลงไป แล้วเราก็ใช้สันมือก็ได้นะคะ หรือจะเป็นปลายนิ้วก็ได้ค่ะ ค่อยๆกลิ้งด้านข้างเขานะคะ ให้เขามีลักษณะเป็นปลายแหลมๆมนๆออกมา อย่าแหลมมากนะคะ แหลมๆมนๆออกมาประมาณนี้ค่ะ ได้แล้วเห็นไหมคะ ทองหยอดของเราเรียบร้อยแล้ว เป็นอันสวยงาม 1 เม็ดง่ายไหมคะ นี่แหละค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวครูทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เราก็ปั้นกลมๆ ตอนนี้เราจะใช้นิ้วนะคะ จะเป็นนิ้วหัวแม่มือก็ได้ หรือนิ้วชี้ก็ได้ค่ะ ก็ค่อยๆกลิ้งเขาออกมานี่ค่ะ แล้วก็จับปลายเขาให้แหลมๆนิดนึง ไม่ต้องแหลมมากนะ เอาประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามน่ารักมากเลยนะคะ ปั้นไปเลยค่ะ ต้องการจะกี่เม็ดก็ปั้นได้เลยค่ะ เป็นทองหยอด นะคะ ดูนะ นี่ อันนี้นะคะ กิ่ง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 ลงไปนี่ แค่นี้เอง เบาๆมือล่ะ อย่าทำแรงนะ เดี๋ยวแทนที่จะแหลมมันก็กลายเป็น บี้เลยนะคะ แบนไปเลยนะคะ ไม่แหลมเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ได้ละ สวยไหม น่ารักไหม เวลาแทงนะคะ นักเรียนเห็นไหม เราจะใช้ปลายไม้นะคะ ซึ่งเป็นด้านที่ทู่ๆนะคะ ไม่ใช่ด้านแหลมนะคะ แทงเฉียงๆนะคะ อย่าแทงตรงกลาง แทงเฉียงๆไปค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวครูจับให้ดูถนัดถนัดหน่อย เอาละทางนะ ด้านทู่ๆนะคะ ด้านทู่ๆ ปลายแหลมไม่เอานะ เอาด้านทู่ๆแทงเข้าไปค่ะ แทงเฉียงๆ อย่าให้ลงตรงกลางนะคะ เพราะเวลาที่เรา ลงไปชุบวุ้นแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราถอดออกง่ายแล้วทรงสวยด้วยนะคะเห็นไหมคะ แทงเฉียงๆนะคะ แล้วส่วนที่ปลายแหลมๆนะคะของด้ามไม้นี่แหละเราเอาไว้เสียบโฟมค่ะ นี่ นะคะไว้เสียบโฟมค่ะ เอาล่ะ ทีนี้เราก็ ทำไปเรื่อยๆค่ะทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะ พอใจนะคะว่าจะทำกี่เม็ดก็ทำเสียบทำเสียบไปเรื่อยๆนะคะ หรือเราจะปั้นปั้นปั้นเอาไว้แล้วเดี๋ยวมาเสียบทีหลังก็ได้นะแต่อย่าให้แห้งมากนะคะหาอะไรคลุมไว้ ค่ะ ต่อไปมาทำทองหยิบกันค่ะทองหยิบก็ตวงมา5กรัมหรือ1ช้อนชา ขึ้นทรงกลมก่อนจากนั้นก็กดลงไปตรงกลาง เบาๆนะคะให้มีความหนาอยู่แล้วกดด้านข้างค่ะ บีบด้านข้างออกมา ตรงกลางยังหนาๆอยู่นะคะ ค่ะเราจะบีบด้านข้างออกมาค่ะบีบออกมาให้มีลักษณะกลมๆแต่ตรงกลางยังหนานะเห็นไหมคะเนี่ยตรงกลางยังหนาอยู่นะ ค่ะ แล้วครูก็จะนะคะวางลงไปตรงกลางมือแล้วเอานิ้วหัวแม่มือค่ะกดลงไปแล้วงอมือเข้ามา พลิกอีกข้างหนึ่ง อีก ข้างนี่ค่ะลักษณะก็จะเป็นเหมือนถ้วยค่ะเห็นไหมเป็นอุ้งๆเหมือนถ้วยเลย แล้วครูก็จะใช้ไม้นี่ค่ะ นี่ค่ะใช้ไม้นี่แหละ ค่อยๆกดเขาลงไปเบาๆมือนะคะ เราก็เว้นระยะนะคะเว้นระยะให้ได้ประมาณสัก2หยิบเห็นไหมคะ2หยิบแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เหลือมากหน่อยนะเหลือเนื้อมากหน่อยเป็น3หยิบ ฝั่งนี้2หยิบแล้วก็เอาเข้าไปตรงกลางนี่ค่ะเป็น2หยิบ นะคะเห็นไหมคะส่วนอีกด้านหนึ่ง นะมีเนื้อมากหน่อยนะคะเนื้อที่มากหน่อยนี่เราจะทำเป็น3หยิบ3หยิบแล้วก็กดลงไป2ครั้ง กดลงไป2ครั้งก็จะ ได้3หยิบ ก็จะได้5กลีบดอกไม้ค่ะเป็นทองหยิบแล้ว เห็นไหมง่ายไหม นี่แหละครูคิดให้แล้วนักเรียนทำอย่างเดียวเลยทีนี้ทำตามนี้แหละค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วทองหยิบของเรา สวยงามน่ารักมากเห็นไหมคะ เนาะ เอาละเดี๋ยวมาดูอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นทรงกลมประมาณ5กรัมหรือ1ช้อนชากดลงไปเบาๆ ให้นูนๆอยู่นะคะแล้วก็บีบด้านข้าง ค่อยๆบีบค่ะ เบาๆมือ สบายๆ ค่อยๆบีบ บีบไปแตะไป อย่าให้เขาแตกนะคะ เบาๆมือนี่ตรงกลางยังนูนๆอยู่นะ ตรงกลางยังนูนๆนะคะยังมีเนื้ออยู่ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไว้เสียบไม้ไง แล้วก็วางลงไปตรงกลางมือเรานี่ งอมือเข้ามาหน่อยค่ะ กดเข้าไป ให้เขามีลักษณะเป็นอุ้งๆขึ้นมาเหมือนกับเป็นถ้วย เหมือนเขาอยู่ในถ้วยอะค่ะ เนาะ ค่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบอย่างนี้ เหมือนถ้วยเนาะ แล้วเราก็เอาไม้มา เอาไม้มา ค่อยๆ ค่อยๆกดด้านข้างค่ะ กดเข้าไป แล้วก็ย้อนไปข้างหลังนิดนึง อย่างนี้ อันนี้เรา2กลีบใช่ไหม แล้วก็เผื่อไม่ต้องมากนัก ประมาณนี้ เอาละ เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วกดเข้าไปให้ได้2กลีบ นี่ 2หยิบ 2หยิบ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็จะเป็น3หยิบ 3หยิบ แล้วก็กด2ทีเนาะ 1ที เวลากดสังเกตไหม ครูกดเข้าไปข้างหน้า แล้วครูก็จะย้อนลงไปใต้นั้นนิดนึง เขาจะได้เป็นทรงถ้วยนะคะ นะคะ ก็บีบกระชับเขาเข้ามาค่ะ เบาๆนะ เบาๆ ชิ้นเล็กแค่5กรัมเองนะคะ ก็จะเป็นทองหยิบแล้วเห็นไหมคะ เอาละ เรียบร้อยแล้ว ค่อยๆนะคะ ทำเบาๆมือค่ะ แล้วเรียนจะทำใส่ถาดไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะเนี่ย ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนทำเรียงใส่ถาดไปก็ได้ครูเอาถุงพลาสติกปูรองไว้เนาะ เพื่อจะได้หยิบง่ายๆ แต่ว่าเราจะต้องมีอะไรคุมไว้ด้วยนะ ไม่ให้เขาแห้งนะค่ะ ทีนี้ถ้าเราจะเสียบไม้นะ เห็นไหมคะ ครูเอาด้านที่ทู่ๆเนาะ เสียบเข้าไป นี่ตรงด้านล่างเขานี่แหละ ที่มีเนื้อนูนๆหนาๆที่เราเอาไว้เนี่ย เห็นไหมคะ เสียบไว้อย่างนี้นะคะ เสียบด้านข้างนะ เสร็จแล้วก็เอาด้านปลายแหลมของเขา ปักลงไปโฟมก็จะปักง่ายนะคะ เม็ดขนุนค่ะ น่ารับประทานมาก เม็ดขนุนนี่เม็ดขนุนยิ่งง่ายมากค่ะ ขึ้นต้นกลมๆ 5 กรัมหรือ 1 ช้อนชา แล้วก็คลึงเขาให้เขามีลักษณะลีๆออกมาค่ะ ลีๆยาวออกมานิดนึง บีบด้านข้าง เห็นไหมคะ บีบด้านข้างออกมาให้เหมือนปีกของเม็ดขนุนนะคะ ให้เหมือนปีกของเม็ดขนุนที่เวลาเราชุบไข่นะเนาะ นี่ออกมาอย่างนี้ ดังนั้นตรงกลางเขาจะนูนๆนะ ตรงกลางเม็ดขนุนเขาจะนูนๆอยู่มีเนื้อ ง่ายมากเลย นักเรียนบอกว่าอาจารย์คะหนูคิดตั้งนานนะว่าทำยังไง อ๋อ ทำอย่างนี้นี่เองค่ะ ครูก็คิดให้เสร็จแล้วเราก็ทำอย่างเดียวเนาะ จะได้เป็นสิริมงคล ค่ะ เอาละเราจะได้เป็นใจเดียวกันก็คือทำเหมือนกันนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วครูก็ เอาไม้มาค่ะ เสียบเห็นไหมคะครูจะเสียบเฉียงๆไปหน่อยนึง นะ เห็นไหมเรียบร้อยแล้ว นะคะ ปั้นไว้เยอะๆแล้วเสียบทีเดียวก็ได้แต่ว่าอย่าให้แห้งนะ เอาล่ะต่อไปฝอยทองนี่ค่ะสุดยอดน่ารับประทานมาก ฝอยทอง ค่ะก็ประมาณ7กรัมค่ะก็คือ1ช้อนชาครึ่งนั่นเองนะคะประมาณ7กรัม8กรัมประมาณนี้ล่ะค่ะเนาะ เอามารวมกันแล้วก็คลึงออกยาวๆแบบนี้เหมือนเส้นฝอยทอง นะคะ เสร็จแล้วก็กดลงไปค่ะนะครูใช้ตรงอุ้งสันมือเนาะกดลงไปเขาจะได้ไม่แบนมาก ให้มีลักษณะเหมือนมีเนื้อเขาอยู่ มีเนื้อฝอยทองอยู่ไหมคะชิ้นประมาณเอาแบนกว่านี้นิดนึงก็จะได้แผ่นได้แผ่ใหญ่ๆขึ้น นะคะ นี่เดี๋ยวครูเอาออกนิดนึง ให้แผ่ใหญ่กว่านี้กว้างๆกว้างๆลงไป ออกไปนิดนึงแล้วครูก็ใช้นี่ค่ะที่ตัดขนมชั้นนั่นเองนะคะ หรือเป็นที่ตัดขนมถ้านักเรียนไม่มีนักเรียนจะใช้มีดก็ได้นะแต่ก็ระวังหน่อยนะอย่ากดแรงแต่เราก็ไม่กดแรงอยู่แล้วล่ะเรา จะไม่กดเขาแรงเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปโดนมือเรา เนี่ยค่ะ ทำเส้นเขาไงคะ ค่อยๆกดลงไปค่ะ กดให้เขามีรอยเขาก็จะเป็นรอยเท่านั้นเองเห็นไหมคะ เขาจะมีรอยนะเนี่ยกดลงไปกดลงไปให้ถี่ๆเลยค่ะ ให้ถี่ๆเลยปลายข้างล่างเนี่ยให้ขาด นะส่วนข้างบนไม่ต้องให้ขาดนะคะ ปลายข้างล่างตรงเนี้ย ค่ะให้เขาขาดออกมาหน่อยก็ได้เขาจะได้เหมือนกับเป็นเส้นฝอยทองเนาะ นี่ค่ะข้างบนครูก็กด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 ลงไป เห็นไหมฝอยทองของครูสวยไหมคะเป็นเส้น เรียงกันสวยงามเลย ลูกชุบฝอยทองเอาละทีนี้เราก็เอาขึ้นมาเนาะ แล้วครูก็ใช้ตะเกียบค่ะ ใช้ตะเกียบสอยเข้าไปด้านล่างนี่ค่ะเห็นไหมคะ สอยเข้าไป นะเหลือไว้ยาวๆหน่อย สอยเข้าไปหน่อยนึงแล้วพับไปด้านหลังนี่ค่ะพับไปด้านหลังอย่างนี้เหมือนกับเราสอยเส้นฝอยทองอะเนาะที่เวลาทำ จับย่นมานิดนึงให้เขามีลักษณะ ใกล้เคียงธรรมชาติเห็นไหมคะ ก็จะได้ประมาณขนาดนี้เดี๋ยวเราก็ทรงตัวไว้นะแล้วค่อยๆหมุนไม้ออกมานะอย่าดึงออกมานะหมุนนะคะหมุนไม้นะคะหมุนไม้ออกมา เสร็จแล้วเรียบร้อยอ่ะจับ ดัดเขาหน่อยให้เขารู้สึกพริ้วๆค่ะเสร็จแล้วค่ะ เอาล่ะนักเรียนบอกคิดได้ยังไงอาจารย์ อาจารย์ก็คิดไปเรื่อยๆนะคะ อยากให้นักเรียนได้ มีผลงานใหม่ๆ แล้วก็เป็นของที่เป็นมงคลเวลาเราทำไปไหว้ผู้ใหญ่หรือว่าเวลาที่เราทำขายเป็นชุดไงนะ เอาล่ะทีนี้เราก็จะได้ทาน ลูกชุบมงคลกันละ เป็นทรงแบนๆนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ที่ตัดนี่แหละ นะคะ ที่ตัดนี่แหละค่ะ ค่ะ สับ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 ลงไปนะคะ อย่าให้ขาดนะ เอาแค่เป็นรอยก็พอนะคะ นี่ค่ะ ให้มีริ้วรอยก็พอนะ ค่ะ กดลงไปค่ะ กดสับลงไปทีๆค่ะ ทีๆ เอาให้ถี่ยิบเลย ให้ถี่ๆเลย ถ้าจะให้ขาดเนี่ยมาขาดข้างล่างนะคะ ขาดข้างล่างเขาจะเหมือนเส้นฝอยทอง แต่ข้างบนเนี่ยอย่าให้ขาด ค่ะ ก็สับทีๆอย่างเงี้ยค่ะ ซ้ำไปซ้ำมา ซ้ำไปซ้ำมา เราก็มาดูด้วย นี่ข้างล่างครูจะให้ขาดเลย เพราะว่าเขาจะได้มีลักษณะเหมือนเป็นเส้น ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหม ข้างบนเขาก็จะเป็นเส้นๆ เส้นๆ เส้นๆ เสร็จแล้วเราก็ ทำการ พับไปข้างหลังแล้วเราก็จะเอาตะเกียบมาสอดนะคะ นี่ค่ะ พับไปค่ะ เอาละ เสร็จละ สอยฝอยทองเรา ช้อนขึ้นมาหน่อย ค่ะ หมุนหมุนหมุนไม้ออกมาค่ะ ค่อยๆหมุนออกมานะ หมุนออกมาแล้วเราก็ ไปวางไว้ วางพักเขาไว้ค่ะ วางพักเขาไว้ เดี๋ยวตอนชุบนะ เดี๋ยวตอนชุบก็ มาดูนะ มีนักเรียนบางท่าน บอกว่าครูขาหนูชุบยาก อ่ะ ตอนที่ครูสอนนะ ชุบยากไม่เป็นไร เอาน้ำมูลราดเลย <laughs> แต่เดี๋ยวครูจะสอนชุบ เดี๋ยวชุบค่ะ เดี๋ยวเราจะชุบกัน สวยเนาะ เอาล่ะ เห็นไหมคะ ฝอยทอง อายุยืนยาว เป็นเส้นๆ เส้นๆ เรียงกันสวยงาม ครูชอบที่สุดเลยก็คือฝอยทองนี่แหละ ทำแล้วมีความรู้สึกว่า น่าทานจริงๆ เป็นเส้นสวยงาม เรียงใส่ถาดไว้ มีทองหยอด เม็ดขนุน ทองหยิบ ฝอยทอง ถ้านักเรียนทำเยอะๆ นักเรียนก็คูณสูตรนะ สูตรที่ครูให้เนี่ยค่ะ คูณเข้าไป สูตรที่ครูให้เนี่ย จะสังเกตครูใส่แป้งมันนะคะ เพราะว่าจะช่วยให้เขาเหนียวขึ้นมาหน่อย แล้วก็ปั้นนิดเดียวเอง 1 ช้อนชา แต่ว่าเวลาที่เราคลึงมือเนี่ย เรามีกะทิด้วยเนาะ เขาจะแตกนะ ตอนนี้เราปั้นเป็นเส้น ปั้นเป็นกลีบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ควรที่จะใส่นะ ตามสูตรของครูนะ เรียบร้อยแล้วนะคะเอาละทีนี้ล่ะเดี๋ยวครูจะพาไปเคี่ยววุ้นนะคะ ครูจะพาไปเคี่ยววุ้นอันนี้เราวางไว้ถ้าเรายังไม่เสียบไม้นะคะให้นักเรียนหาอะไรปิดไว้นะหาภาชนะ ปิดเอาไว้หรือเอาผ้าเนี่ยค่ะคลุมไว้เพื่อไม่ให้เขาโดนลมมาก ครูจะแช่ผงวุ้นนะคะ1ช้อนโต๊ะต่อน้ำสะอาด2ถ้วยค่ะครูจะแช่เอาไว้นะคะประมาณ3ชั่วโมงถ้าเราทำมากกว่านี้แช่ข้ามคืนก็ได้นะคะ น้ำตาลทรายค่ะจะใช้อยู่ประมาณ50กรัมหรือ1/4ถ้วยค่ะจากนั้นนะคะเมื่อวุ้นพองตัวแล้วเราก็จะนำวุ้นมาเคี่ยวนะคะด้วยไฟกลางค่อนข้างอ่อนค่ะพอเราเคี่ยวไปประมาณ20นาทีนะคะวุ้นเขาก็จะแตกฟูขึ้นมาแบบนี้นะคะเราก็จัดการเช็คได้เลยค่ะว่าวุ้นเขาละลายหมดไหมนะคะโดยการนำช้อนขึ้นไปนะคะแล้วเทใส่หลังช้อนแล้วยกดูค่ะว่ามีเม็ดวุ้นติดไหมถ้าไม่มีเป็นว่าใช้ได้แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะแล้วก็คนให้เขาละลายเข้ากันนะคะหรี่ไฟลงด้วยค่ะ แล้วเราก็จะปิดไฟพักวุ้นไว้สักพักหนึ่งนะคะให้วุ้นเขาเกาะตัวเป็นแบบนี้ค่ะแล้วเราก็ตักออกค่ะพอเราตักออกเขาหมดแล้วนะคะก็จะเห็นลักษณะของวุ้นที่อุ่นๆอยู่ค่ะเราก็จะนำมาใช้ ชุบลูกชุบที่เราปั้นเอาไว้ได้ค่ะตรงนี้เราตักออกไปให้หมดเลยนะคะ ค่ะต้องชุบตอนที่วุ้นอุ่นนะคะถ้าวุ้นร้อนชุบแล้วจะไม่ค่อยติดนะคะค่ะเราจะชุบถึง3ครั้งด้วยกันค่ะ เราเริ่มต้นด้วยการที่ นำลูกชุบที่เราปั้นไว้ลงชุบได้เลยครั้งที่1ค่ะ ชุบนะคะไม่ใช่แช่นะคะนักเรียนชุบลงไปแล้วก็ยกขึ้นมาหมุนไม้ค่ะให้น้ำวุ้นค่อยๆไหลลงมาไหลลงมาที่ ตรงไม้นะคะ ค่ะพอเราเห็นน้ำวุ้นไหลลงมาแล้วเราก็ไปเสียบไว้ค่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะทองหยิบแล้วก็ชุบเลยค่ะแล้วก็ยกขึ้น หมุนไม้ค่ะหมุนไม้ให้น้ำค่ะให้น้ำเนี่ยน้ำวุ้นเนี่ยไหลลงมานะคะ ฝอยทองก็เหมือนกันค่ะชุบลงไปค่ะ นะคะฝอยทองต้องใช้ไม้2ชิ้นค่ะ ไม้อีกอันหนึ่งนะคะเราจะสอดเข้าไปข้างล่างเนี่ยค่ะเพื่อพยุงตัวเขาเพราะเขามีน้ำหนักใช่ไหมคะไม่ให้ตัวของเขาเนี่ย ห้อยแล้วก็หลุดลงไปข้างล่างในหม้อวุ้นนะคะ พยุงแล้วเดี๋ยวเราก็จะเสียบคู่อย่างนี้นะคะหรือว่านักเรียนจะไปวางไว้บนตะแกรงก็ได้นะคะถอดไม้ออกวางไว้บนตะแกรง แล้วเวลาเราจะชุบอีกครั้งหนึ่งเราก็ค่อยเอาไม้หมุนๆเข้าไปก็ได้นะคะอันนี้เดี๋ยวครูจะเสียบให้ดูนะคะ เวลาเสียบนะคะเราจะต้องเสียบทั้งสองไม้เลยค่ะเสียบทะแยงลงไปนะคะนี่ค่ะ นะคะให้เขาพยุงอยู่ด้วยกันแบบนี้ค่ะ การชุบครั้งที่1นะคะ เราก็ชุบเขาให้ทั่วและปักไว้ พอเราแตะดูเขาไม่มีอะไรติดมือเราแล้วนะคะ วุ้นไม่ติดมือแล้ว เราก็ชุบไปครั้งที่2ค่ะ เนี่ยค่ะ ครูชุบครั้งที่2แล้วนะ แล้วก็หมุนไม้แล้วก็วางไว้ เนี่ยค่ะ ชุบครั้งที่2แล้ว วางลงไปนะคะ จะไปวางบนตะแกรงก็ได้นะ ถ้านักเรียนไม่ถนัดเสียบนะคะ แล้วเดี๋ยวเวลาที่เราจะชุบใหม่เราก็ค่อยสอดไม้เข้าไปใหม่นะคะ ค่ะ ก็วางไว้ ตอนนี้ก็ดูซิว่าชิ้นอื่นเขาแห้งหรือยัง วุ้นเขาเริ่มแห้งแล้ว ครั้งที่2นะคะ เราก็ชุบไป ทองหยอด ครูก็ทยอยชุบ เวลาทองหยอดนะคะ นักเรียนอย่าวางงี้นะคะ เดี๋ยวหยดน้ำเขาจะเป็นติ่งอยู่ตรงปลายนะคะ ให้เราหงายเขานะคะ พอชุบเสร็จแล้วนะคะ ให้เราหงายค่ะ ตะแคงหงายเขาขึ้นนะคะ ให้ปลายแหลมๆเนี่ยค่ะ เขา พยายามให้เขาอยู่ข้างบนน้ำเขาจะได้ไหลลงมานะคะ อันนี้ก็เม็ดขนุนก็เหมือนกันนะคะ ชุบนะคะ แล้วก็หมุนไม้ค่ะ น้ำที่สุดท้ายน้ำที่3ให้นักเรียนใส่สีลงไปนะคะ เป็นสีเหลืองที่เราผสมในตัวของเนื้อ ขนมอะค่ะ ใส่ลงไปหน่อยนะคะ แล้วเราก็ชุบขึ้นมา จะทำให้ ความเงางามของเขาเนี่ยมีสีที่คงทนไม่ซีดง่ายนะคะ ในเวลาที่เราจะนำไปเข้าตู้เย็น ค่ะ เอาละนี่รอบที่3นะคะ รอบที่3ครูก็ชุบลงไป ค่ะ นี่ถ้าเราวางไว้บนตะแกรงนะคะ เราก็เอาไม้สอดเข้าไปแล้วก็นำมาชุบแบบนี้ค่ะ นะคะ แต่เวลาจะเอาขึ้นเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ครูใช้ไม้2ชิ้นนะ สอดเข้าไปแล้วก็จะทำให้เรา ยกง่าย เพราะถ้าเราหิ้วๆอย่างนี้เขาอาจจะหลุดลงไปได้นะคะ เพราะว่าเขามีน้ำหนักมากเนาะ เราก็ใช้ไม้2ชิ้น สำเร็จเสร็จเรียบร้อยลงไปแล้วนะคะ นักเรียนคะ ท่านผู้ชมคะ ครูต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจ และให้การสนับสนุนช่องเรื่องเล่าแม่ครู เพื่อให้ครูได้สอนเป็นวิทยาทานให้หลายท่านได้นำไปประกอบอาชีพนะคะ ครูหวังว่าทุกท่านคงจะมีความสุขและสนุกกับการทำขนมไทยนะคะ ติดต่อเพิ่มเติมเพื่อสอบถามรายละเอียดหรือเรียนได้ที่โครงการอนุรักษ์ขนมไทยค่ะ ตามที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ที่ครูให้ไว้ข้างล่างนี้นะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ